ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ข่าวดีโอนเงินบำนาญเดือนพฤษภาคมเข้าบัญชีแล้วนะครับสำหรับพี่น้องข้าราชการบำนาญรายเดือนนะครับ เขาก็ได้มีการโอนเงินบำนาญประจำเดือนพฤษภาคมเข้าบัญชีแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ใครที่ได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วก็สามารถพิมพ์หมายเลขหนึ่งมาได้เลยนะครับ ก็สบายใจแล้ว ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนาะสำหรับเดือนหน้ามิถุนายนจะโอนเข้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก็รอวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนก็สามารถกดหรือถอนเงินมาใช้ได้ในเดือนหน้าเนาะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถามมาในคอมเมนต์ใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ละกันนะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ